สวัสดีครับ มาดูนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเรื่องของซอฟต์แวร์เขียนแบบนะครับ เป็นการ ใช้ซอฟต์แวร์แบบ on cloud นะครับ ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมแล้ว นี่คือ แนะนำเฉยๆนะครับพอดีเห็นข้อมูลน่าสนใจนะครับ ก็เลยมาแนะ เข้าไปที่ตัวนี้นะครับ Dedica Soft dedicasoftware.com นะครับ ก็ประเทศไทย /th ครับ ก็ ตัวนี้นะครับเป็นซอฟต์แวร์เขียน CAD นะ cloud นะครับ ก็ ง่ายคือเน้นไฟฟ้าโดยตรงเลยนะครับเขาก็สามารถให้เรา create free account ได้แบบนี้ครับ แล้วก็ ลงทะเบียนทดลองใช้นะครับ สาธิตก็จะมีตัว demo โฆษณาให้ดูนะครับ ว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับนี่เป็น overview นะ ดูแล้วก็น่าสนใจดีนะครับ แล้วก็เลย มาแนะนำให้นะครับ แล้วก็พอดีเขามีตัวอย่างนะครับ จาก ซอฟต์แวร์ที่เขาใช้นะครับ เอาไปเขียนเป็นแบบระบบแบบสมบูรณ์ยังไงนะครับ ก็เลยเอามา แนะนำวิธีการอ่านแบบนะ มาตรฐานแล้วก็มาตรฐานสูงด้วยนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่เคยได้อ่านแบบแบบนี้ เดี๋ยวจะงงก็เลยจะมาแนะนำตัวอย่างนะครับเห็นไหมเขาหยิบแค่ลากมาวางปุ๊บนะตัวเลข ต่างเด้งขึ้นเลยนะครับ มาตัว waymark อะไร ออกมาเลย แล้วก็แก้ไขได้นะอย่างนี้เขาบอกถ้าเสร็จชุดที่ 1 ลากมาปุ๊บเกตนะMCB 1ใช่ไหมพอลากลงมาปั๊บตัวเลขเปลี่ยนเป็น MC 2ได้เลย Vector C1 Thermal Overload Relay TOR 1ก็เป็น TOR 2 รันไปเลย 2 นะครับ ง่ายต้องบอกว่าง่ายนะครับแต่สไตล์แนวทางเขาจะเป็นเขียนแนวขวานะแต่เราชอบเขียนแนวลงใช่ป่ะ ก็ต้องลองดูนะ อาจจะ ได้เหมือนกันยังไม่ได้สมัครเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า มันมีตัวอย่างที่สำคัญคือมันมีตัวอย่างผมก็เลยจะตัวอย่างมาให้ดูนะครับซึ่งตัวอย่างเนี้ยเด็ดมากเลย ตรงนี้นะครับกรอบเขาจะเป็นแบบนี้นะครับ คือเขาจะมี พิกัด ถ้าเป็น งานก่อสร้างก็มี ครับเช่นเจอกันที่ grid line ไหน นะอันนี้ก็มี grid line เหมือนกันนะครับเขาก็จะมีด้านขวาเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ด้านบนเป็นหนังสือ ให้โทษเป็นตัวเลขนะเลข run ไปเลยแล้วแต่ว่าแบบเรา กว้างใหญ่แค่ไหน เราจะกำหนดช่อง ใหญ่โตแค่ไหนแล้วแต่นะครับ บางทีก็ ช่องมี10ช่องแล้วแต่ขนาดกระดาษทำไปบ่อยๆเดี๋ยวเราจะมีสไตล์เราจะรู้ช่องเอง ซึ่งตรงนี้สำคัญกรณีที่เป็นแบบใหญ่เป็นแบบมาตรฐานสูงๆ ต้องใช้แบบนี้นะครับเพราะมันจะวุ่นวายมากเลยเพราะงาน control ถ้าเกิดใครสนใจก็คลิกเข้าไปดู ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นการแนะนำซอฟต์แวร์ให้เครดิตซอฟต์แวร์เขานะซอฟต์แวร์เขาดีมากนะครับ อะไรดูนะ ฟีเจอร์เยอะแยะมากมายเลยแต่สุดท้ายเนี่ย บรรทัดล่างสุดเลยนะครับผมอยากให้เจอตัวนี้นะครับพอเข้าไปดูทรัพยากรนะ ซึ่งหลายๆอย่างเนี้ยมันเป็นภาษาอังกฤษที่แปลไทยนะบางครั้งก็อาจจะแปลแบบ เป็นศัพท์ที่สวยหรู ด้วยนะครับนี่คือตัวอย่างที่สำคัญคือตัวอย่างเรานี้ที่ผมอยากให้ เรามาศึกษาเรียนครับ เริ่มต้นตัวนี้นะครับ ไป ตัวอย่างการวาดภาพ II 617 แบบเข้าไปเลยปึ้ง รอแป๊บนึงนะครับเขากำลังโหลดให้เรา แล้วนะฮะสวยไหม ดูดีมีระเบียบเรียบร้อยนะครับตัวนี้ ตัวเลขนะด้านบนเนี่ย14 ช่อง เกตช่อง10ช่อง1กับช่อง14จะช่องใหญ่หน่อย ช่องที่เหลือจะเป็นช่องเล็กหน่อย นี่ตัวอักษรนะครับ A ถึง J ก็ A ใหญ่หน่อย J ใหญ่หน่อยก็เท่าๆกัน เป็นแบบนั้นมันจะมีพิกัด เราจะเรียกพิกัดนี้เรียกว่าอะไรดี grid line นะถ้าเป็นงานก่อสร้างเรียกว่า grid line มาดู ถ้าเกิดเราบอกว่าสิ่งที่อยู่บริเวณ B2 B12 ก็คือเจ้าตัวนี้ ตัวนะ B10 เฮ้ยเราก็มาดูนี้ก่อน เขาจะมีจำนวนหน้าให้เลยตึ๊ดๆๆนะทั้งหมดมี20หน้า แบบแรกก่อนนะมี20หน้านะครับหน้าแรกนะครับหน้าหนึ่งหน้าหนึ่งก็บอกเป็นชื่อดูไม่เห็นก็มาด้านขวากดเครื่องหมายบวกปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใช่ไหมขยับ cursor แบบนี้เอา มี20หน้านี่คือชื่อนะครับ title Power Circuit 1 Power Circuit 2นี่คือหน้า1ที่จะเขียนเป็น power circuit ต่อไป power circuit หน้า2ก็จะเรียงให้แบบนี้แล้วเราจะมาอ่านแบบลองอ่านถ้าว่างๆไปอ่านเพิ่มเติมนะครับผมมาแค่ ที่มีหน้า3ต่อไปเป็น control PLC PLC ด้วยนะ พูดมี output นะครับเราจะได้เห็นตัวอย่างเลยว่าในระดับ standard นะเขาเขียนกันแนวทางครับ Terminal Layout Terminal เนี่ยน่าสนใจมากนะ ก็ Layout โอเค Layout มาดูก่อนนะครับ จะได้ดูง่ายๆที่ดูก็คือต้องมาดูตัวจริงก่อนนะครับ ตัวจริงเนี่ยเขาบอกว่า นะเราจะมี Terminal อย่างนี้นะ Terminal เหล่านี้นะครับ เราจะเรียกว่า Terminal X ในกลุ่มนี้เรียกว่ากลุ่ม x1 ช่องนี้เรียกว่าช่อง x1 ขีด1 3ขีด4ก็คือมี Terminal ซึ่งบนล่างมันจะต่อถึงกัน ทั้งปึกนี้เรียกว่า x2 terminal x2 ก็นับช่องไปเลยตั้งแต่1ถึง21 ช่อง นี่คือ x3 x4 มันเรียงนะ1 3 4 จาก terminal แล้วเสร็จปุ๊บไล่ดูข้างบน นี่สุดขอบตู้นะไล่ลงมาก็จะมีMCB 2 3 4 5 6ครับตัวนี้เขาบอก dimension มานะครับ หน้าตาอาจจะไม่ได้ลงไว้ให้แต่เป็น dimension F1 F2 F3 ก็คือฟิวอันนี้มีขนาดราง viaduct เอามาเราเรียก magnetic contactor นะครับ ใช้ตัวเป็น C1 C3 C4 มี4 overload relay นะครับ มี OR1 relay นะครับตัว relay มี PLC ตัวหนึ่ง inverter ตัวหนึ่งนะครับ T1 ยังไม่รู้อะไรนะครับ นี่ MCB 1เจอแล้วเพราะนั้นมี MCB ก็เริ่มต้นที่ MCB 56นี่คืออุปกรณ์จริงๆที่อยู่ตู้แค่นี้ก่อนนะครับนั้นก็มาไล่ดูนะครับ ดูเราสแกนดูก่อนนะ ถ้ามีเวลาแนะนำนะไปศึกษา นี่เป็นหน้าตู้แล้วอะไรที่หน้าตู้บ้างดีมากๆเลยนะครับ cross reference นะครับนี่คือต่างหน้าไหนแบบเอาแบบที่ถอดตอนได้ด้วยนะครับต้นที่นี่เลย power circuit อ่านแบบให้นะ ก็เป็นเครดิตนะครับของ Capital Extra X นะครับใครสนใจก็เข้าไปติดต่อสอบถามข้อดีของแบบของเขานะ คือมันจิ้มและหากันได้เลยอันนี้เมื่อกี้เราบอกแล้วใช่ไหม x 1 x x 1-1 x 1-2 3 4 terminal นี้คือ terminal ตรงไหนเราก็กลับไปดูไหมที่terminal layout ก็อีกตัว layout เฉยๆนี่ไงนี่คือ x 1 2 3 4เนี่ยคือเราพูดง่ายเราเอาไฟเข้ามาแล้วก็จากนี้ 1 2 3 4 จ่ายออกไปจ่ายไปไหน เราไปดูแบบต่อ เข้ามาแล้วปุ๊บจ่ายไปใคร จ่ายไปที่ isolator 3 ก็มาที่ MC ที่ 3 เลยไปไปเรื่อย เพราะฉะนั้นด้านบนนะครับก็จะเป็น main phase วิ่งไปว่ามี x4 ตัวหนึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นต้นนะใช่ด้วยนะ N เห็นไหมมีตัวเราได้อยู่แล้วนะ ST คราวนี้มาดูการอ่านแบบของเขานะอ่านไล่ภาค power ก่อนภาค power ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไล่เข้ามาเข้า Q นะ Q2 Q3 Q4 Q ของเขาก็คืออะไรคือ MC เกตเขาก็จะมีไล่ R มานะนี่ R1 R 3 R R5 แค่ R5 นะออกจาก overload เขาไม่ได้พูด นี่ก็คือเป็น by mark ได้นะ ได้ เข้า MCB K8 connector K8 7 K O TOR 1ก็คือ Thermal Overload Relay ตัวที่1นะ ก็1 2 3 4 5 6อันนี้ ภาค power ถูกไหมก็วิ่งมาที่อะไร x 2 1 2 2 3ไอ x อยู่ไหน แต่ว่าออกจาก overload นะครับภาค power overload มาเข้าตรงนี้ เข้า terminal ในกลุ่มที่2เริ่มต้นที่เท่าไหร่1 2 3เลยเอาไปดูไหมเผื่อเราได้นะ ที่ layout นี่ไง layout x 2ครับแต่อยู่ที่ช่อง 1 2 3 เลยนะครับแปลว่าออกจาก overload ปุ๊บก็มาเข้าตรงนี้ 3 เรียงไว้ และตรงนี้คือใครมา ก็คือเอา จากมอเตอร์ที่อยู่ข้างนอกนะครับ 1 2 3 ก็คือ UVW นี่เห็นไหม U 1 V คือ UV แต่แค่ตรงนี้นะเจอกันที่ terminal นี้ ของมอเตอร์แฟนหนึ่งนี่คือภาค power นะครับ ตามลงมา เนี่ยจะเริ่มงงแล้วนะครับ นี่บอกว่ามี K1 เออ K1 กับ Thermal Overload Relay 1เขาบอกว่ามี5ทับ5จุด ทับ5จุด H1 5ทับ5.3เนี่ยนะครับ มันบอกว่าไอ้ contactor K1 เนี่ยมันมีสิ่งที่เกี่ยวข้องไปปรากฏอยู่ที่แผ่นที่5ครับใน grid line ตัด H1 นี่คือเราอยู่หน้าไหนนะ เราอยู่หน้าที่ 2 ทั้งหมด 20 หน้า เพราะหน้าแรกเป็น Table of Content ต่อไปตัวนี้บอกว่าในหน้าที่ 5 เนี้ยก็มีอีกนะ แต่อยู่ที่ grid line C ตัด 3 ตัด 3 จะมีเกี่ยวข้องกับ K1 ถ้าเป็นนั้นเราก็ไปเปิดหน้าอย่างนี้ หน้าหลังนี่เห็นไหมเลข 5 เห็นไหมเราก็เปิดหน้า 5 แบบนี้ก็ได้นะ ดูนะมันบอกว่า H1 กับ C3 จะมี K1 อยู่ 5 ปุ้ง ก็ซูมดู H1 นี่คือ H นะ นี่นะ H1 นั่นก็คือตัวนี้ตัวคอย C3 C3 คือตัว contact ที่เป็น self holding ซูมดูปึ๊บปึ๊บ นะ นี่คือ H นะ H1 ก็คือห้องแรกเลยก็คือคอยนะ C3 C3 คืองี้ นะก็คือชื่อ K1 แต่เป็นขั้ว23 24ครับก็เป็นขั้ว holding นะ เริ่มอ่านแต่นี้บอกมาจากหน้าไหนก็ถอยกลับไป มาจากหน้าที่4ว่าแต่ละหน้าต่อไปเรื่อยนี่เราโดดมาที่หน้าที่5ถูกไหมก่อนหน้าที่5ก็ต้องเป็นหน้าที่4นี่บอกว่าต่อมาจาก คือวิธีอ่านกลับไปไหม อันหนึ่งยังไงไม่จบเลย คราวนี้ไปดู overload นะ overload เขาบอกว่าหน้า5หน้า5หน้า2หน้า2ที่ B1 B1 B3 ลองมาดูที่นี่ตัวอะไร N ใช่ไหม ที่ 5 B1 ก็ไปหน้า5เหมือนกันแต่คราวนี้เราขี้เกียจไปแบบเมื่อกี้แล้วเรากระโดดข้ามเลยก็คือเป็นฟีเจอร์ของซอฟต์แวร์ จิ้มนี้นะ จำเห็นป่ะไปได้เลยนะ 5 B1 โอ้ นี่มาแล้ว 5 B1 ว่า NC ของ Thermal Overload Relay ซึ่งจริงๆปกติเราจาก 95 96 97 98 นะซึ่งตัวเลขจะใจนะแต่แค่ว่ามัน เรียกขั้วให้ถูก เรื่องนั้นๆในงานนั้นๆพอนั้นเราจะใช้หลักการใช้จำเป๊ะนะเพราะมัน ตัว config เนี่ยที่มันจะกำหนดเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้นะและแต่งาน นี่ OR 1ก็คือ Thermal Overload Relay 1 ลายนี้เป๊ะเลยกลับไปใหม่ แค่หน้าหนึ่งเนี่ยแล้วก็อ่าน ไป B3 E นะไป หนึ่งครั้ง ก็จำไปโป้ง3เห็นไหมก็อยู่ตรงนี้ เพื่ออะไรเพื่อเลี้ยงอะไร แดง status ว่าไหน status อะไรครับตรงนี้ มอเตอร์ off ถ้ามอเตอร์ off อยู่ อันนี้คือทั้งหมดนะวิธีการไล่วงจรแล้วก็ไล่แบบนะครับซึ่ง ว่าตอนนี้เราใช้ฟีเจอร์ของแบบในการอ่านมันก็ง่ายสะดวกแต่ถ้าเกิดแบบมันปริ้นออกมาแล้วเราทำไง ถ้าเราอ่านไม่เป็น เราพลิกตายเลยถูกป่ะ อันนี้คือการแบบอย่างมาตรฐานสูงต้องพูดว่ามีมาตรฐานสูงเพราะว่า แค่นี้ยังไม่จบนะครับ นี่เดี๋ยวพอนี่คือภาค power นะเดี๋ยวพอภาค control อีกนะแล้วมันต้องพลิกไปพลิกมานะครับสอดคล้องกันหมดทุกจุดเป๊ะนะครับเพราะนั้นงานใหญ่ๆที่ standard สูงๆเร่งไม่ได้เลยนะ หน้างานนะครับต้องทำขนานกันตั้งแต่คนทำแบบคนทำตู้คนเขียนโปรแกรมต่างคนก็ต่างรวมๆกันไป ท้าย final ทุกอย่างออกมาต้องอ้างอิงถึงต้องหมดนะในระหว่างที่ทำไปเนี่ยอาจจะ ไปคนละทางบ้างอะไรบ้างนะคนเขียนแบบให้ลง terminal นี้ไอ้คนต่อสายพี่ไม่ได้มันตันแล้วสายมัน เปิ้ลกันแล้วก็ไปลงอีก terminal หนึ่งก็กลับมา Final อีกทีหนึ่งก็คือเรียกว่า as built เนี่ยว่าเขาเรียกว่า as built แบบก่อสร้างจริงสร้างจริง นั่นในหลักการของภาค power มันเป็นแบบนี้ นะครับ เราดูภาค control แฟลตหน้า5เห็นไหมหนักเลย เหมือนเดิมครับ อันนี้เป็น push button start นะครับ ที่ก็ push button นะ push button 3 button 2ก็แปลว่า start เป็น1 stop เป็น2สังเกตอะไรไหม สังเกตอะไรไหม เขาเอาอะไรขึ้นก่อนนะ เอา overload นะครับ ตามด้วยอะไร ตามด้วย start และตามด้วย stop start stop ใช่ไหมแต่ของเราต้องอะไร overload stop start นี่ก็คือไฟมอเตอร์ run นะ pilot lamp 1ต่อ COM ครับ COM กับ coil magnetic control นี้ เขาก็บอกอีกแล้วว่าไอตัวคอยเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหน ที่หน้าที่ 5 H1 ก็ตัว NO อยู่ที่ 5 C คือในตัวมันแตะ 5 H1 ก็ไม่มีอะไรเนาะถ้าตัวดูแบบก็คือแบบพื้นฐานธรรมดาไปเนาะ ก็กำหนด คำว่า x เมื่อไหร่เนี่ยก็คือขั้วแปลว่าเราจะไปหาสายเส้นนี้เจอเลยนะที่ terminal x 3กลับไปดู x 3เบอร์5คือสายที่ต่อ COM กับ pilot lamp กับคอยถูกป่ะ x 3ขีด นะ ก็ไปดูที่ layout 3อยู่ไหนนี่ x 3ขีด ก็คือช่องนี้ ช่องนี้แหละก็คือจะเป็นช่องที่เรา ตั้ง ตาของ pilot lamp สนุกเลยนะครับลองไปไล่ดูนะ ฝึกนะครับอันนี้ผมก็ให้ดูโดยพื้นฐานโดยหลักการคร่าวๆแล้วนะครับตอนนั้นเชื่อว่า พวกเราทุกคนก็จะสามารถนะครับไปต่อเองได้นะครับก็ ซอฟต์แวร์ที่ดีแนะนำเลยแต่ที่ ก็ติดต่อไปได้โดย รักนะครับทุกอย่างมี manual นะ เตอร์นะครับ ตัว manual เห็นไหมนะวิธีการเขียน selector แบบไหน S2 แปลว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราสามารถหา สัญลักษณ์ standard ได้นะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับไป IEC standard selector switch symbol ได้เลยนะครับ จะมีใน AutoCAD ก็มีนะ เขาจะให้ดู ว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับเลยเอามา เนี่ยก็คือถ้าเราทำแบบทำมือทำด้วยคน manual นะ20 หน้าเนี่ยเห็นไหมเขาจะอธิบายทุกอย่างเลย และ terminal อยู่ที่ไหน Cable BOM Report นะที่ Cable BOM Report ก็บอกว่าใช้สายยี่ห้ออะไรนะครับ ที่หน้าตัดจำนวนกี่คอสายเส้นนะ อะไรนวลนะครับ อันนี้แล้วแต่ไปใช้ประโยชน์ ก็ ว่านะครับ คลิปนี้นะครับที่ เสนอให้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์ ได้เริ่มเห็นว่าถ้าเกิดเราเขียน แบบนะครับด้วยสไตล์เราสไตล์ลูกค้าเรา มันก็ได้ก็เข้าใจเหมือนกัน ถ้าเราอยากจะเขียน standard หนึ่งที่แบบ เป็น worldwide หรือว่า เป็น standard จริง ๆ นะครับ บริษัทใหญ่ๆนะ เอ็นอย่างเงี้ยนะ ก็ดูเลยดูเขาเขียนกันอย่าง นี่คืออะไรอินเวอร์เตอร์นะ อินเวอร์เตอร์ก็ป้อนไฟ3เฟสเข้ามา ก็ต้องการอะไรต้องการไฟ3เฟสออกไป เพื่ออะไรเพื่อไปขับ controller ด้วยอะไรมีปรับ volume ไหมมี volume มีวัดความเร็วรอบไหม มีอนาล็อก ไม่มีเลย command นะ command เพื่อจะสั่งอะไร forward reverse ได้ contact แต่ contact ไม่ได้ใช้อะไร อันนี้ปล่อยว่าง นี่คือ inverter นะครับ inverter ตัวสำคัญสำคัญ ก็มี power ที่ ปรับความ เตอร์นะ การสั่งสตาร์ทนะครับด้วยวิธีไหน การควบคุมความเร็วรอบด้วยวิธีไหน ก็ แต่จริงๆแล้วการ config มัน ยุ่งยากพอสมควร คู่มือก็เป็นภาษา ว่าที่จะเป็นภาษา ซึ่งเราจะเห็นว่า วงจร control ของเขาเนี่ย เจ้านี้เขามี neutral มาด้วย ซึ่งส่วนใหญ่ที่เราเจอในสไตล์ของฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ค่อยมี neutral นะ เขาจะใช้เป็น three phase แล้วก็มาสร้างหม้อแปลงขึ้นมาลูกหนึ่งเป็นหม้อแปลง เขาใช้เป็น0โวลต์ของหม้อแปลง control เทียบ ไม่ได้พูดว่าเป็น neutral นะ แปลง control เขาลาก ก็จะเรื่องของการประหยัด main power สาย neutral นะครับไม่เอา neutral แท้ ที่เอามา ไปสามเฟสมา มากับหม้อแปลง single phase หนึ่งลูก ก็ได้ 220 โวลต์ออก จากหม้อแปลงตัวใหม่นะ คือเห็นบ่อยมากนะว่า เราใช้ neutral ก็ได้ซึ่งบ้านเราถนัดแบบ โอเค ก็เริ่มคุ้นๆนะถูกไหมมีการ ลงล่างถ้าแบบเป็นลงล่างแบบนี้เราชอบเราถนัด ถ้าเป็นแบบออกขวาออกขวาแล้ว ก็แปลว่าซอฟต์แวร์เขาก็ยืดหยุ่นนะ ปรับได้ นะครับ ก็คือเป็นแนวทางหนึ่งเท่านั้นนะครับ สุดท้ายแล้วก็คือขอแค่เราสื่อสารกับผู้ว่าจ้างลูกค้าเข้าใจเท่านั้นเขารับงานเราใจไทยก็เพียงขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่